ภาพรวมที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาเองก็ดี หรือว่าในช่วงที่เหลือของปี สองพันสิบหก เองก็ดีในหลากหลายสินทรัพย์ สินทรัพย์ไหนให้ผลตอบแทนที่น่าสนใจในภูมิภาคไหนด้วยนะคะที่ให้ผลตอบแทนที่น่าสนใจหรือว่าที่ไหนยังคงเห็นความเสี่ยงอยู่เนืองๆที่ต้องเฝ้าระวัง
วันนี้เรามาส่งการบ้านให้ดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับในครึ่งปีแรกของปี สองพันสิบหก นะครับแล้วก็เมื่อเปรียบเทียบกับเมื่อปีที่แล้วนะครับ ผมแบ่ง performance ของสินทรัพย์ใหญ่ๆ สี่ กลุ่มนะครับคือกลุ่มที่เป็นหุ้นนะครับกลุ่มที่เป็นพันธบัตรนะครับกลุ่มที่เป็นกองทุนอสังหาริมทรัพย์ property fund ทั้งหลายนะครับแล้วก็กลุ่มที่เป็นสินค้าโภคภัณฑ์นะครับ สิ่งที่เราเห็นนะครับที่น่าสนใจประเด็นที่หนึ่งเนี่ยคือว่าหุ้นที่ลงค่อนข้างเยอะในปีที่แล้วนะครับกลับมาดีขึ้นในปีนี้นะครับถ้าจะดูกล่องที่เป็นกล่องสีอ่อนประๆนั่นคือ ผลการดำเนินงานของเมื่อปี สองพันสิบห้า นะครับในขณะที่กล่องสีทึบเนี่ยเป็นของปี สองพันสิบหก นะครับสังเกตว่าปีที่แล้วเนี่ยครับตลาดหุ้น emerging markets แล้วก็ตลาดหุ้นไทยเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับปรากฏว่าพอกลับมาต้นปีนี้นะครับกลายเป็นตลาดที่นะครับดีกว่าตลาดอื่นๆนะครับส่วนหนึ่งก็เพราะว่า เรื่องของราคาน้ำมันที่กลับเข้ามามีเสถียรภาพมากขึ้นนะครับแล้วก็ ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งในยุโรปแล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับก็ทำให้กลายเป็น emerging markets เนี่ยกลับมาดูดีขึ้นนะครับ ประเด็นที่สองเนี่ยนะครับคือถ้าเกิดเราดูเรื่องของพันธบัตรนะครับจะสังเกตว่าพันธบัตรเนี่ยทั่วโลกนะฮะ มีผลตอบแทนที่ดีขึ้นนะครับดีกว่าตลาดหุ้นอีกนะครับทั้งๆที่ปีที่แล้วเนี่ยเราคุยกันว่าอัตราดอกเบี้ยอยู่ในระดับที่ต่ำมากนะครับแล้วมีโอกาสที่จะขึ้นดอกเบี้ยนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยประเด็นนั้นกันนะครับแต่ปรากฏว่าพอผ่านไปครึ่งปีแรกเท่านั้นเนี่ยนะครับปรากฏว่าพวกสินทรัพย์ที่ไม่ค่อยเสี่ยงอย่างพันธบัตรเนี่ยกลายเป็นดีมากนะครับ ประเด็นที่สามเนี่ยพอมาดูพวก property fund พวก REIT นะครับทั้งไทยและต่างประเทศเนี่ยก็กลายมาเป็นดีหมดนะครับประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของอัตราดอกเบี้ยที่ปรับลดลงมาทั่วโลกนะครับก็ทำให้สินทรัพย์ที่เป็น yield play สินทรัพย์ที่เป็นให้ผลตอบแทนค่อนข้างดีเนี่ยนะครับกลับมา perform ค่อนข้างดีที่คุณธีรพงศ์บอกนะครับเป็น property fund ครึ่งปีแรกเนี่ยให้ผลตอบแทนพอๆกับหุ้นเลยนะครับแล้วถ้าเกิดสังเกตเนี่ยปี สองพันสิบห้าเนี่ยนะครับ property fund ดีกว่าหุ้นไทยปี สองพันสิบหก ก็ดีพอๆกับหุ้นไทยนะครับงั้นก็เป็นเป็น asset class หนึ่งที่ที่ทำได้ค่อนข้างดีแล้วก็ค่อนข้างสม่ำเสมอนะครับแล้วประเด็นสุดท้ายคือเรื่องของ commodity นะครับอย่างที่เรียนไปคือราคาน้ำมันเนี่ยหลังจากที่ปี สองพันสิบห้า เนี่ยเป็นขาลงเต็มที่นะครับลงไปแตะจุดต่ำสุดเนี่ยต้นปี สองพันสิบหก เนี่ยกลับมามีเสถียรภาพแล้วก็ปรับตัวดีขึ้นนะครับขณะเดียวกันนะครับแนวโน้มของเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะครับ ที่ เริ่มนะครับเห็นว่าแทนที่จะดอกเบี้ยเป็นดอกเบี้ย ขาขึ้นนะครับหลายคนคาดว่าสหรัฐจะขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยนะครับพอลดการคาดการณ์ไปต่างๆเนี่ยสินทรัพย์อย่างเช่นทองคำกลับมาน่าสนใจขึ้นนะครับอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในปี สองพันสิบหก เทียบกับปี สองพันสิบห้า นะครับ Point ที่สองนี่อยาก recap กันนะครับก็คือว่าครึ่งปีแรกเกิดอะไรขึ้นนะครับสังเกตว่ามกรากุมภาเนี่ยนะครับเป็นเป็นสองเดือนที่มีความผันผวนค่อนข้างเยอะนะครับถ้าใครจำได้มีเรื่องตั้งแต่จีนนะครับ ลดค่าเงินหยวนไปติด circuit breaker สองครั้งนะครับแล้วตลาดหุ้นทั่วโลกหล่นไปเกือบเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ต้นปีนะครับพอมาเดือน มีนาเมษาพฤษภาเนี่ยก็เห็นตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับกลับมา ฟื้นคืนชีพนะครับก่อนที่จะมาเจอความผันผวนนะครับในช่วงที่มี Brexit นะครับใน สองถึงสาม อาทิตย์ที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นก็เป็นเป็นครึ่งปีที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับเริ่มด้วยความผันผวนกลับมามีเสถียรภาพแล้วก็กลับมามีความผันผวนใหม่ในช่วงท้ายไตรมาสนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ที่อยากจะเน้นย้ำนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่เราคอยแนะนำแล้วเราเชื่อนะครับก็คือเรื่องของการลงทุนแบบการจัดสรรเงินลงทุนหรือเรียกว่า asset allocation นะครับคือการจัดสรรเงินลงทุนไปในสินทรัพย์หลายๆประเภทนะครับ ก็ช่วยนะครับในการลดความผันผวนนะครับและในขณะเดียวกันก็เปิดโอกาสในการรับผลตอบแทนนะครับถ้าจะดูจากรูปนี้นะครับตลาดหุ้นไทยเนี่ยเป็นเส้นสีแดงนะครับตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับ เอ็ม เอส ซี ไอ All Country World Index นะครับเป็นเส้นสีเขียวนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราจัดพอร์ตในสิ่งที่เราเรียกว่า asset allocation นะครับในในที่นี้เราเอาผลการดำเนินงานของกองทุนนะครับที่ชื่อว่า เอส จี เอ เอ ของบลจ.ภัทรนะครับที่บล.ภัทรให้คำแนะนำในเรื่องของการจัดสรรเงินลงทุนเนี่ยจะสังเกตว่าความผันผวนเนี่ยค่อนข้างนิ่งเลยนะครับในช่วงที่ผ่านมาที่มีความผันผวนเพราะว่าได้ อานิสงส์จาก สินทรัพย์ที่ perform ในเวลาช่วงเวลาต่างๆกันนะยกตัวอย่างเช่นในช่วงมกรากุมภาเนี่ยนะครับที่ตลาดหุ้นโลกเนี่ยนะครับตกลงไปค่อนข้างเยอะกลายเป็นว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยดีสวนขึ้นมานะครับก็ทำให้อันนี้ค่อนข้างนิ่งนะครับในขณะเดียวกันถ้าดูครึ่งปีของปีที่แล้วเนี่ยนะครับตลาดหุ้นไทยค่อนข้างแย่นะครับตลาดหุ้นทั่วโลกค่อนข้างดีงั้นก็ช่วยกระจายความเสี่ยงกันไปนะครับอันนี้ก็ช่วยลดความผันผวนโดยรวมได้นะครับแล้วก็สังเกตว่า performance ของกองเนี่ยก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรแล้วก็มีความมีความเสี่ยงที่ไม่ได้มากจนเกินไปนักนะครับอันนี้ก็จะเป็นแนวความคิดที่เราพยายามที่จะเน้นย้ำในเรื่องของการการการจัดสรรเงินลงทุนแล้วก็การกระจายความเสี่ยง
ก็คือกระจายความเสี่ยงไปไม่เพียงแต่ในในตลาดหุ้นในบ้านเราเท่านั้นนะคะในหลากหลายสินทรัพย์แล้วก็ในหลายภูมิภาค
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะในช่วงที่เหลือของปีค่ะเรายังมีปัจจัยที่เราต้องมองยังไงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของดอกเบี้ย
ครับก็ถ้าเกิดฟังดร.สุวุฒิมาเนี่ยนะครับคิดว่าธีมหลักๆของปีนี้นะครับเรื่องของ การเจริญเติบโตเนี่ยอาจจะหวังไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับสังเกตว่าแต่ละที่เนี่ยก็ ปรับการคาดการณ์ของเศรษฐกิจลงมาเกือบจะทุกประเทศนะครับงั้นการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกเนี่ยยังมี ความเสี่ยงอยู่แล้วก็ค่อนข้างอ่อนไหวนะครับแต่ว่าธีมหนึ่งที่เห็นค่อนข้างชัดเนี่ยนะครับก็คืออัตราดอกเบี้ยเนี่ยมีโอกาสที่จะอยู่ในระดับต่ำทั่วโลกไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับ ดรสุวิทย์คุณธีรพลพูดถึงแล้วนะครับ เรื่องของการแนวโน้มที่จะขึ้นดอกเบี้ยของ กรรมการนโยบายการเงินของสหรัฐหรือเฟดเนี่ยนะครับ ถ้าเราจำกันได้ตอนปลายปีที่แล้วเนี่ยนะครับกรรมการส่วนใหญ่เนี่ยมองว่าเฟดเนี่ยน่าจะขึ้นดอกเบี้ย สี่ ครั้งนะครับตลาดบอกว่าโอ้ขึ้นไม่ได้หรอก สอง ครั้งก็เก่งแล้วนะครับพอมาเดือนมีนานะครับก็ลดลงมาเหลือขอขึ้นแค่ สอง ครั้งพอตลาดบอกว่าครั้งเดียวแหละนะฮะ พอมาตอนนี้นะครับพอหลังจากการประชุมเดือนจูนเนี่ยก็ยัง ต้องบอกว่ากัดฟันพูดอยู่นะครับว่าจะจะจะขึ้นสักสองครั้งนะครับ ถ้าดูจุดเนี่ยนะครับคือกรรมการแต่ละท่านที่คาดการณ์นะครับว่าดอกเบี้ยจะเป็นยังไงนะครับ ตัวเส้นเนี่ยเป็นเป็นค่ากลางนะครับ แต่ถ้ามาดูภาพถัดไปเนี่ยนะครับอันนี้คือการคาดการณ์ของตลาดนะครับผ่านตัว Fed Fund Futures นะครับหรือการที่ตลาดเนี่ยซื้อขายตัวตัวสัญญาล่วงหน้าบนดอกเบี้ยนี้เลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะคำนวณได้ว่าโอกาสที่จะขึ้นดอกเบี้ยมีเท่าไหร่นะครับสังเกตว่าครึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ย roller coaster จริงๆเลยนะครับเริ่มปีมาด้วยบอกว่าโอ้โหมั่นใจขึ้นดอกเบี้ยแน่ๆนะครับในปี สองพันสิบหก นี้นะครับพอเริ่มมีปัญหามกรากุมภานะครับมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับจีนเรื่องเกี่ยวกับความผันผวนตลาดต่างๆ โอกาสนะความน่าจะเป็นเนี่ยปรับลดไปเหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพอความผันผวนเริ่มนิ่งเริ่มอยู่ตัวอยู่ดีนะครับ แล้วเจเน็ตเยเลนออกมาเตือนอีกครั้งว่าอาจจะขึ้นดอกเบี้ยนะครับตลาดก็ปรับความคาดการณ์ขึ้นไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะซึ่งก็อยู่แถวๆ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ พอเริ่มมี Brexit นะตอนนี้กลับมาเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ อีกแล้วนะเพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่ตัวกรรมการนโยบายการเงินนะครับตลาดเองเนี่ยก็มีความผันผวนในแง่ของการคาดการณ์เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าถามภาพวันนี้นะครับทุกคนก็คงมองว่าด้วยความเสี่ยงของการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจโลกเองนะครับแล้วก็ความเสี่ยงที่จะความไม่แน่นอนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมืองเศรษฐกิจทั้งหลายนะครับโอกาสที่เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยเร็วๆเนี่ยคงยากนะครับงั้นธีมปีที่แล้วที่เราคุยกันค่อนข้างเยอะธีมหลายคนใช้คำว่า divergence นะครับคือสหรัฐจะขึ้นดอกเบี้ย คนอื่นจะลดดอกเบี้ยเนี่ยวันนี้กลายเป็น convergence ไปหมดแล้ว <laughs> คือทุกคนกลายเป็นอยากเก็บดอกเบี้ยถูก อยากให้ค่าเงินตัวเองอ่อนนะครับก็เป็นธีมที่สำคัญนะครับ ทีนี้สิ่งที่อยากจะลองคุยกันนิดนึงนะครับก็คือ ประเด็นเรื่องของอัตราดอกเบี้ยในหลาย ๆ ประเทศนะครับที่เราคุยว่าดอกเบี้ยติดลบดอกเบี้ยติดลบเนี่ยนะครับ ตรงนั้นเนี่ยเราพูดกำลังพูดถึงอัตราดอกเบี้ยที่ธนาคารกลางคิดกับธนาคารพาณิชย์ ใช่ไหมฮะแต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านะครับก็คือทุกวันนี้พันธบัตรรัฐบาลในประเทศที่พัฒนาแล้วหลาย ๆ ประเทศเนี่ยนะครับ ติดลบไปเกือบทั้งเส้นแล้วนะครับถ้าใครไม่เคยตามดูภาพนี้น่าสนใจนะครับคือ แต่ละเส้นเนี่ยนะครับแสดงให้ดูถึง yield curve นะครับคืออัตราดอกเบี้ยของรัฐบาลแต่ละประเทศนะครับตามอายุของพันธบัตรนะครับเส้นสีฟ้าข้างบนเนี่ยคือของประเทศไทยนะครับสังเกตว่า วันนี้นะครับรัฐบาลไทยถ้าอยากจะกู้เงินสักสิบปีเนี่ยเขาจ่ายดอกเบี้ย แค่น้อยกว่า สองเปอร์เซ็นต์ อีกนะครับ ในทางกลับกันก็แสดงว่าเราเนี่ยมีตังเนี่ยเอาไปให้เขายืมเนี่ยนะฮะเราได้คืนน้อยกว่า สองเปอร์เซ็นต์ อีกนะครับทิ้งไว้สิบปีเนี่ยนะครับ เราคิดว่าของเราน้อยแล้วนะฮะลองดูเส้นสีเขียวนะครับเส้นสีเขียวคือดอกเบี้ยของญี่ปุ่นนะครับ วันนี้ดอกเบี้ยญี่ปุ่นทั้งเส้นนะครับจนอย่างน้อยสิบห้าปีนะฮะติดลบนะครับ แปลว่าอะไรแปลว่าญี่ปุ่นยิ่งกู้ยิ่งได้ตังค์คืนนะฮะ มันก็ฟังแล้วนะฮะเยอรมันวันนี้นะครับอายุหนึ่งปีเนี่ยนะครับติดลบไปประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบ basis point แล้วคือติดลบเกือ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 บ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะซึ่งก็ค่อนข้างน่ากลัวแล้วก็ติดลบยาวไปถึงสิบห้าปีนะครับแปลว่าอะไรแปลว่าวันนี้เรากำลังเจอสถานการณ์ที่คนเนี่ยนะครับยอมที่จะ ไปซื้อกระดาษใบหนึ่งที่บอกว่าจะจ่ายคืนหนึ่งร้อยยูโรในอีกหนึ่งปีข้างหน้า ด้วยราคาแพงกว่าหนึ่งร้อยยูโร ฟังดูเอ๊ะมันทำไมถึง make sense ได้ตังค์น้อยลงชัวร์ๆซึ่งก็เป็นความหมายใหม่ของคำว่า risk free rate นะคือ คืออัตราที่ไม่มีความเสี่ยงคือขาดทุนแน่นอนนะซึ่งฟังดูแล้วมันก็งงๆนะครับทีนี้มันก็มีความคนถามขึ้นมาว่าเอ๊ะอย่างนี้เนี่ยแปลว่าเรากำลังอยู่ในภาวะที่มันเป็นฟองสบู่หรือเปล่า ใช่ไหมฮะซึ่งหลายๆคนเนี่ยมี definition ของคำว่าฟองสบู่ต่างกันไปแต่ผมมีสามข้อนะว่าฟองสบู่อันที่หนึ่งคือถ้าราคาของสินทรัพย์นั้นเนี่ยนะครับแพงกว่าราคาปัจจัยพื้นฐานของมัน งั้นปัจจัยพื้นฐานของกระดาษใบหนึ่งที่บอกว่าจะจ่ายคืนหนึ่งร้อยยูโรในหนึ่งปีข้างหน้าผมก็คิดว่าอย่างเก่งมันก็ควรได้แค่ร้อยยูโรถูกไหมฮะ พอมันเกินปุ๊บเนี่ยแสดงว่าเอ้ยมันอาจจะเกินปัจจัยพื้นฐานแล้วงั้นมันมิดข้อหนึ่งแล้วนะครับข้อสองเนี่ยนะครับก็คือคนเนี่ยไปไล่ซื้อสินทรัพย์นั้นเพราะว่าคาดว่าจะมีคนมาซื้อต่อจากตัวเองที่ราคาแพงกว่า อันนี้ถ้าใครเล่นที่เล่น <laughs> สมัยก่อนคงเข้าใจกันดีนะครับคือ ไม่รู้แหละที่นี้ไม่รู้เอาไปทำอะไรแต่รู้ว่าเดี๋ยวมีคนมาซื้อแพงกว่าแน่ๆซึ่งวันนี้ก็เป็นคล้ายๆอย่างนั้นนะเพราะเวลาคนไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลญี่ปุ่นหรือเยอรมันเนี่ยรู้ว่า อี ซี บี และ บี โอ เจ เนี่ยจะมาไล่ซื้อต่อนะครับแล้วมีโอกาสที่จะซื้อที่แพงขึ้นไปอีกคือติดลบมากขึ้น ฟังดูแล้วงงเลยนะครับว่ามิตรไล่ซื้อแต่เขาประกาศไปแล้วว่าเขาจะซื้องั้นคนที่ไปตัดหน้า Central Bank ที่จะซื้อเนี่ยอาจจะได้กำไรก็ได้นะฮะแล้วมี criteria ข้อที่สามนะครับก็คือราคาเนี่ยจะขึ้นสูงเร็วมาก แล้วสุดท้ายหล่นลงมาอย่างรวดเร็ว อันนี้ยังไม่รู้นะครับ <laughs> รอดูอยู่ว่าจะครบหรือเปล่าข้อสามนะครับถึงจะครบคำว่าฟองสบู่นะครับซึ่งหลายๆคนก็ต้องบอกว่าอันนี้มันอาจจะใช่ซึ่งผมว่าก็มีมีความหลายๆคนก็แสดงความคิดเห็นว่ามีโอกาสที่จะใช่นะครับแต่คำถามคือว่าแล้วอะไรมันจะทำให้ฟองสบู่ลูกนี้แตก ใช่ไหมเพราะว่าสาเหตุที่มันเกิดฟองสบู่แบบนี้ได้คือดอกเบี้ยติดลบกันทั่วโลกเนี่ยเพราะธนาคารกลาง ส่วนใหญ่เนี่ยไปไล่ซื้อเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจใช่ไหมงั้นหมายความว่า ถ้าธนาคารกลางเหล่านั้นเนี่ยยังคอมมิตแล้วก็ยังบอกว่าจะทำไปเรื่อยๆเนี่ยโอกาสที่มันจะแตกเนี่ยมันก็อาจจะค่อนข้างยากคือหรือถ้าเกิดแตกเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่ในระยะสั้น นะครับแต่ก็มีความเสี่ยงที่จะแตกนะครับเช่นอะไรนะครับเช่นอันที่หนึ่งคือธนาคารทางธนาคารกลางเนี่ยทำไปเรื่อยๆนะครับแล้วผลของการทำเนี่ยมีน้อยลงเรื่อยๆอย่างที่คุณธีรพงศ์พูดว่าประสิทธิผลของการดำเนินนโยบายการเงินน้อยลงคือพูดง่ายๆคือกระตุ้นไปแล้วมันไม่ได้ผลอะไร นะครับหรือถ้ามันแย่ลงไปอีกนะครับหรืออันที่สองคือมันเจอจุด จุด จำกัดของการดำเนินนโยบายการเงินนะปกติการดำเนินนโยบายการเงินแบบนี้ทำไปเรื่อยๆสิ่งที่ตามมาคือเงินเฟ้อ แต่รอบนี้มันไม่เห็นเงินเฟ้อเลยนะครับเพราะฉะนั้นธนาคารกลางเนี่ยก็เลยเหมือนกับทำไปได้เรื่อยๆนะครับแต่ว่าสมมตินะครับสมมติถ้าอยู่ดีๆราคาน้ำมันขึ้นหรือเงินเฟ้อมาจากไหนไม่รู้พุ่งเข้ามาธนาคารกลางเนี่ยต้องคิดหนักขึ้นนะครับว่าจะทำต่อได้หรือไม่ ประเด็นที่สามคือ คือเรื่องของธนาคารนะฮะอย่างที่คุณธีรพงศ์พูดนะครับว่าตอนนี้ดอกเบี้ยที่ติดลบเนี่ยเป็นเหมือนภาษีของธนาคารนะครับแล้วยิ่งแช่ไว้นานเนี่ยธนาคารยิ่งโดนภาษีหนักขึ้นไปเรื่อยๆนะครับงั้นขีดจำกัดของการทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยก็คือถ้าเกิดทำจนกระทั่งธนาคารเกิดมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะต้องหยุดทำ นะลองหยุดทำแล้วลองแค่ดูแค่ curve นะครับถ้า curve shift ขึ้นทั้งเส้นเนี่ยนะ ความเสียหายในแง่ของมูลค่าสินทรัพย์โดยเฉพาะยิ่งพันธบัตรพวกนี้จะมีมูลค่ามหาศาลเลยทีเดียวงั้นตรงนี้จะเป็นสิ่งที่เราอาจจะต้องกังวลเอาไว้นะครับเพียงแต่ว่าเราไม่รู้จริงๆนะครับว่า timing เนี่ยมันจะเกิดเมื่อไหร่นะครับเพียงแต่ว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้คือแต่ไม่ได้บอกว่ามันจะต้องเกิดแบบนั้นนะครับคือไม่จำเป็นต้องแตกแบบนั้นในแง่ที่ดีเนี่ยนะครับก็คือถ้านะครับการกระตุ้นเศรษฐกิจของธนาคารกลางเหล่านี้ทำแล้วมีผลดีขึ้นนะครับอย่างเช่นสหรัฐนะครับคือเฟดเนี่ย ใช้ คิว อี ดอกเบี้ยเป็นศูนย์ทำไปสักพักเศรษฐกิจเริ่มดีขึ้นนะครับ พอเริ่มจะถอนออกเนี่ยหรือ คิว อี tapering อย่างที่เราเจอกันเนี่ยก็เป็นแค่ความผันผวนของตลาด นะครับแล้วทุกคนก็ทราบว่าอ๋อเศรษฐกิจดีแล้วขึ้นดอกเบี้ยไม่กลัวหรอกนะก็อันนั้นก็จะเป็น กรณีที่ดีนะครับแต่เกิดไปเจอข้อจำกัดก่อนที่จะทำแล้วได้ผลเนี่ยนะก็จะเป็นความเสี่ยงต่อตลาดได้เหมือนกันนั่นเป็นสิ่งที่จะต้องระมัดระวังกันนะครับ ถ้าเกิดดูนะครับรูปวันนี้นะครับ อย่างน้อย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของมูลค่าพันธบัตรรัฐบาลประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยให้ดอกเบี้ยติดลบไปแล้วนะครับแล้วก็ถ้าคิดเป็นมูลค่าเนี่ยก็ประมาณสักเก้าล้านล้านเหรียญสหรัฐนะครับประมาณสักสองในสามของ จี ดี พี สหรัฐนะครับแล้ววันนี้คนที่ใหญ่เยอะที่สุดใหญ่ที่สุดคือคือญี่ปุ่นนะครับนอกจากญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีหลายๆประเทศที่อยู่ใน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 ยุโรปเองนะครับอย่างสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยนะครับเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพันธบัตรทั้งหมดเนี่ยดอกเบี้ยติดลบนะฮะ ซึ่งคิดดูอ๋องั้นแสดงว่ายิ่งกู้ยิ่งดียิ่งกู้ยิ่งได้ตังค์คืนนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็น สิ่งที่ ฉีกตำรามาแล้วสองหน้านะครับอันที่หนึ่งคือใช้ดอกเบี้ยเป็นศูนย์ทำ คิว อี นะครับต่อไปคำถามคือใช้ดอกเบี้ยติดลบมาแล้วนะครับสามหน้าแล้วนะฮะแล้วต่อไปจะฉีกหน้าไหนต่อนั้นก็ก็ต้องติดตามดูกันแต่ว่าก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจที่เราคาดว่าอย่างน้อยในระยะสั้นเนี่ยดอกเบี้ยคงจะอยู่ในระดับต่ำไปก่อนเพราะยังมีความจำเป็นที่จะต้องกระตุ้นเศรษฐกิจโดยเฉพาะยิ่งหลังจากเกิดเรื่อง Brexit